วัสดีครับวันนี้นะครับเราจะไปฝึกลูกสุนัขพันธุ์ปีซองปีแซกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับ น้องหมาตัวนี้นะครับมีความใจกล้าท้าทายในการร้องกรีดกรีดนะครับกรีดกรีดเหมือนกับว่าเจ็บปวดมากเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันนะครับว่าถ้าใครเจอน้องหมาที่อุ้มขัดใจแล้วไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วมันร้องเหมือนเจ็บปวดมากอย่างนี้บางครั้งครับเขามีความใจกล้าในในรูปแบบแปลกๆนะครับ คือคือไม่บังคับไม่ได้ ไม่ได้ทำ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ว่า ตอนข้างในเห่า นะ
อุ้มมันแล้วไม่ได้แต้มผมพูดอย่างนี้ เห็นปะตอนที่เขาเห่าผมหูมันอย่างนี้มันกลายเป็น relax relax ด้วยความมั่นใจว่าฉันเห่าอย่างเงี้ยโอ้ถูกทางละจะเห็นว่าเขาเขี่ย แต่แล้วถ้าเราพูดเรามองไม่ออกเราจะจะว่ามันอ้อนแค่มุมมิติของหมาน้องหมาตอนเนี้ยมันไม่ยอมหมามีอะไรที่เราเราดักทางไม่ทันเราต้องอ่านภาษาร่างกายเป็นองค์ประกอบด้วยจากเหตุการณ์นั้นเดี๋ยวคุณสุยต้องส่งน้องหมามาให้ผมดูแล้วเรามาวัดกันเดี๋ยวว่าเขาหลบตาผมไหมถ้าเขาไม่หลบตาคือจ้องเป็นจ้องตัวเนี้ย dominant สุดความผู้นำในตัวเองสูงสุดบอลตอนนี้เขาเหมือนดินน้ำมันที่ผิดรูปเล็กๆจากความเข้าใจผิดของเขาอะว่าเขาต้องทำอย่างนี้เพื่อให้ตัวเขาอะปลอดภัยมากที่สุด แล้วก็มีความกล้าเสียงสองทองฟีด ไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นปะ
เป็นตลอด
ดราม่า
ดราม่า
ดราม่า เห็นปะไม่ได้บีบนะไม่ได้ทำอะไรนะ ตัวนี้คุณห้าม spoil ไม่ไม่คำว่า spoil คือคือคือไม่บังคับไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรนะอ่ะดู โหไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้บีบอะไรเลยเนี่ย แต่ผมแค่ไม่วาง ถามว่าทำไมไม่วางอ่ะไม่สงสารเขาเหรอสงสาร ดูสู้ ถ้าผมวางเขาจะเคยตัว เสียงค่อยๆเฟด เวลาเขาหยุดถ้าเป็นผมจะนับจังหวะห้าวิหนึ่ง เอาพักไปได้ ถามว่าทำไมต้องนับห้าเพราะว่าจังหวะนับห้าครับเป็นการ reset จังหวะวางปุ๊บอันนี้เสียงเขาปะ
เสียงเขา
โหประมาณว่ากูหลุดแล้วมึงเอาสิถ้าตัวเขาครับเป็นหมาขี้กลัวจริงๆอย่างที่เราเห็นในตอนแรก ลงไปเขาต้องจ่อยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหมาใจกล้าเขาลงไปปุ๊บไม่ถึงไม่ถึงสิบวิอ่ะมันเห่าอีกอ่ะลุกนะออกจากประตูข้างหลังเนี่ยแล้วคุณเวฟปิดประตูนับห้าแล้วคุณเวฟเดินเข้ามาใหม่ผมอยากดูว่าน้องหมาเห่าคุณไหม
ค่ะเห่า
ไม่ผมผมอยากเห็นว่าวิธีการวิธีการต้อนของเขาวิธีการตอบรับกับคนที่หายไปในพื้นที่อ่ะกลับมาเป็นไงนับพับพับไม่เห่าคุณเวฟพอคุณเวฟนั่ง ให้คนแม่นะครับเรียกชื่อแล้วชมเสียงสูงแค่นั้นพอเอาเลย
เขาเก่งมาก
พอไม่ต้องจับตัวทำนะถ้าคุณเรียกชื่อคุณชมเสียงสูงไปแล้วให้เขาจำเป็นทรายหรือสัญลักษณ์เวลาเขาชมต่อเนื่องครับน้องหมาจะไม่ได้รับทรายหรือสัญลักษณ์แต่เป็นรับ emotion แทน
อ๋อจะไม่ได้ชัดเจนว่าแบบนี่คือ
ใช่ว่าว่าว่าทิศทางที่เขาทำเนี่ยถูกใจเราแต่เขากลายเป็นรับ
อืม
emotion ว่าเฮ้ย แม่ happy ว่ะถ้าสมมติว่าเป็นจังหวะที่เขาเห่าสมมติเห่าคุณเวฟ แล้วพอเอิญอันนี้ยกตัวอย่างเฉยนะแล้วคุณจุ๋ยห้ามเขาแล้วพอมันหยุด แล้วก็คุยกับเขาเนี่ยจำพ่อไม่ได้เหรอทำไมยังเจอกันบ่อยๆสมมติเฉยๆน้องหมาจะจำว่าอ๋อการที่เขาเห่าครั้งแรกเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วแล้วแม่จะมาคุย
อ๋อ
นี่ผมเรียกว่าจังจังหวะหรือ tempo ที่คลาดเคลื่อนเพราะว่าถ้า
แต่สุย
no ซ้ำๆแล้วมันผิดจังหวะไปเรื่อยๆน้องหมาจะคำจำว่าคำว่า no เนี่ยคือคำ
คือดี
ถูกนี่คือความน่ากลัวของหมาที่ฉลาด แต่ถ้าดื้อแล้วฉลาดเนี่ยนิสัยปรับยากแต่ช่องความสามารถจะไวมากนะเป็นตามเนื้อผ้าเลยตามเดินอ่ะดึงแล้วมาซ้ายเลยสับพิงคือการข่มอันนี้ก็ยังพิงอยู่นะ อ่ะหมุนหมุนตัวกลับมาครับให้น้องหมาอยู่ซ้ายเลยคำว่าเลือกคือเลือกที่จะอยู่หน้าหลังขวาให้เขารู้สึกว่าตั้งแต่เริ่มเดินจนจบภาพมันชัดว่าต่อต้านแรงเราไม่ได้ทำเหมือนเดิมครับเห็นปะพอเป็นผมปุ๊บมีการเห่าต้องการแค่ชี้นำ จังหวะหนึ่งสองสามน้องหมาตอบสี่นะครับมีอาการกังวลเสียงสองอุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าที่ชนะอย่างเดียว เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาฝึกดีอยู่ สามสี่ วันแล้วอยู่ๆไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามเนี่ยงี่เง่าให้ครูรู้อยู่แล้วว่าแสดงว่ามันพยายามทำแข็งคอให้หนักขึ้นดูว่ายังโดนฝึกอยู่ไหม อุ้ย ไม่ขยับ ผมถือว่าดีแต่ว่ายังคิดได้ยังยอมคิดแต่ถ้าคุณเก็บทุนเยอะๆขึ้นนะครับมันจะดีตรงที่ว่าคุณจะฝึกมันรู้ง่ายและเร็วขึ้นอะไรก็ตามที่เราเดินกับเขาจนเรารู้สึกว่ามันทำไปงั้นๆแสดงว่ามาถูกทางนะครับแสดงว่าที่มันเห่าสุ่มๆหรือว่ามีอาการใหม่ๆอ่ะ ให้เราแก้แค่นั้นเอง ให้มัน give up เราอย่า give up ที่เราต้องการ advance จริงๆครับคือการโฟกัสก็คือไอ้ท่ามองที่เรายกกันเวลาที่มันยกหน้ามองบ่อยๆอ่ะมันจะกลายเป็น good attention ได้ง่ายถ้าเก็บทุนดีๆเสียงกระซิบมันก็รู้นะเพราะมันจะ stand by กันตลอดเวลาปุ้ง ขู่ตามอาการแต่ถ้าไม่ลุกแล้วไม่มีอาการแบบจะเอาอะอาการจะเอาไม่มีแต่เหมือนกับยังรู้สึกเฮ้ยฉันยังอยู่นะเว้ยเราจะสนใจแค่ good attention ซึ่งเราจะหาจังหวะที่เหมาะสมในการชมเขาเฉยๆมัน stand by กับคุณให้เรียนรู้ผ่านเรามากกว่าสิ่งแวดล้อมหนึ่งตัวนี้ต้องมาก่อนจุดเริ่มต้นที่ดีก็ถ้าสมมติเราปล่อยปุ๊บแล้วน้องหมาคิดตามไม่ทันครับ เขาควรจะกลับมาเห่าอีกผมลองนะ แต่โดนเขาไปดอกเดียวแล้วหลับนะ
สนิท
ใช่ใช่อย่างนี้ดีเพราะว่าไม่ไม่เฝ้า เนี่ยผมยิ่งเข้าไปก็ก็ไม่ได้แคร์ละ อ่ะเดี๋ยวพี่เขาเดินมาใช่ไหม น้องเขาเดินมาแล้วไม่เห่าอย่างเงี้ยต่อให้มีเสียงอะไรก็ตามแต่เรารู้เขาไม่เห่าเงี้ยดักไว้ครับเก็บทุน good attention เรียกชื่อและชมเสียงสูงพอเรียกชื่อก่อน เรียกเลย
ครับครับ good boy
แค่นั้นพอ ไม่จำเป็นต้องเยอะคือถ้าเราเรียกไปแล้วอะถ้าเราเปิดโอกาสว่าฉันกำลังพูดกับเธอนะสนใจไม่สนใจไม่เป็นไรอันนั้นคือหน้างานที่เขาจะทำ
ตอนแรกเรียกไม่ค่อยมาด้วยค่ะ
หูทวนลมตอนนี้มาแล้วนี่ตอนนี้ไม่ต้องเรียกก็ได้เดินตามติดเลยคือ ต้องทนนิดนึงนะเพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยมองไอ้เจ้าเซนต้าเป็นไอดอลอะ
ค่ะ
ต้องทนนิดนึงหมายถึงไงครับหมายถึง
ความไม่ balance ไม่ smooth ในทิศทางที่ไม่ชัดเจนเพราะ เราเราไม่ได้ทำให้เซนต้า
Stable
อืมจนไอ้พับไอ้พับพับมันมองว่าเซนต้ามันยอมคนอะ
แต่ไม่ไม่แน่ใจว่าซันต้าแบบ ยังฝึกได้ไหมแต่พี่ว่าได้
ได้แต่ไม่อยากบังคับอะเพราะว่าด้วยการเห่าด้วยฟันที่ผมแอบดูด้วยหน้าหน้าที่ขาวแล้ว
อืม
ผมว่ามันแก่เกินไปอะแก่เกินไปที่จะบังคับเพราะว่าผมกลัวมันช็อกตายเราบังคับมันนะหัวใจมันเต้นแรงไงแล้วผมไม่รู้ว่ามันเป็นโรคหัวใจหรือยังเพราะมันแก่มากหลอดลมเป็นยังไงเออแต่ผมก็ไม่อยากให้มันช็อกอะเพราะว่า
แรงดีค่ะ
มันเหมือนกับว่ามันไม่เคยโดนบังคับแบบต่อเนื่องมามามานานมากแล้วอยู่ๆมาแบบแสดงตัวมันก็เหมือนล่มสลายโอ้คุณปู่เจ็ดสิบอยู่ๆอยู่ๆทำไมมันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยที่จะให้เราชี้นำมันว่าจะเดินไปไหน
ใช่คือคือเวลาจะเดินเนี่ยจะจะวิ่งไปก่อนผมหรือว่าจะจะสเปซสปาครับ
อ่า คือคือสเปซสปาแต่พอเราพอเราจะฝืนเขาอ่ะเขาดันหยุดเขาไม่ยอมอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่
อันเนี้ยครับอย่างที่บอกคืออันเนี้ยแสดงว่าเขาไม่ยอมให้เราชี้นำ